สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำประจำสัปดาห์หรือว่า YLG Weekly Wrap Up นะครับ สำหรับภาพรวมการเคลื่อนไหวของทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมา จะเห็นได้ว่าราคาทองคำระหว่างสัปดาห์ยังมีลักษณะของการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ แต่ในระยะสั้นราคามีลักษณะของการเคลื่อนไหวในรูปแบบของ sideway down ทั้งนี้กรอบการแกว่งตัวจากระดับสูงสุดไปที่ระดับต่ำสุดของทองคำกว้างประมาณ 34.32 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งราคาณปัจจุบันอยู่บริเวณ 1,730 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถือว่าทรงตัวจากสัปดาห์ก่อนหน้า หรือลบจากสัปดาห์ก่อนหน้าประมาณ 2 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำระหว่างสัปดาห์ยังคงได้รับแรงหนุนจากสถานการณ์ความวิตกกังวลเกี่ยวกับการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ระลอกที่ 2 ซึ่งกระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ขณะที่จำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 รายใหม่ใน 10 รัฐของสหรัฐปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น และสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด -19 ในกรุงปักกิ่งมีความชัดเจนมากขึ้น โดยจีนเองยกเลิกเที่ยวบินภายในประเทศหลายร้อยเที่ยวบิน สถานการณ์ดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงกระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย แต่เมื่อราคาขยับและปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ทองคำยังคงถูกกดดันจากทิศทางดอลลาร์สหรัฐที่ยังคงมีทิศทางแข็งค่าขึ้น ทั้งนี้ดอลลาร์ได้รับแรงหนุนในฐานะสกุลเงินปลอดภัยเช่นเดียวกัน เมื่อสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ยังคงมีสถานการณ์รุนแรง และยังคงสร้างความวิตกกังวลต่อการขยายตัวของเศรษฐกิจ ทั้งนี้ในส่วนของทิศทางหรือโมเมนตัมหรือและกลยุทธ์การลงทุนในส่วนของตัวราคาทองคำแนะนำว่าในส่วนของการลงทุนยังคงเน้นการทำกำไรจากการแกว่งตัวอยู่ในกรอบ ให้จับตาการขยับหรือการปรับตัวขึ้นของราคาทองคำโดยจับตาบริเวณ 1,746 ถึง 1,765 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ทั้งนี้หากคิดเป็นเงินบาทไทยประมาณ 25,650 ถึง 25,950 บาทต่อบาททองคำ หากราคาทองคำในรายสัปดาห์ขยับดิดตัวเข้าใกล้ในส่วนของแนวต้านระดับดังกล่าว หากไม่ผ่านแนะนำให้ทยอยแบ่งทองคำออกขาย เพื่อรอเข้าซื้อเมื่อราคาปรับฐานและมีการอ่อนตัวลง ทางนี้ประเมินกรอบแนวรับด้านล่างไว้ที่โซนบริเวณ 1,700 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์และบริเวณ 1,680 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ซึ่งถือว่าเป็นกรอบของทิศทาง channel ทิศทางขาลง และเป็นระดับต่ำสุดของช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามหากคิดเป็นเงินบาทไทย จะอยู่บริเวณ 25,000 บาท ถึง 24,700 บาทต่อบาททองคำ ยังคงเน้นการทำกำไรระยะสั้นจากการแกว่งตัวเช่นเดิม ในส่วนของภาพรวมของตัว Set50 Index Future S50 M20 ดัชนีในสัปดาห์ที่ผ่านมายังมีลักษณะของการปรับฐานและมีการอ่อนตัวลง แม้ว่าจะปิดตลาดอ่อนตัวลงเล็กน้อยจากสัปดาห์ก่อนหน้า แต่โดยภาพรวมดัชนีมีลักษณะของการอ่อนตัวหรือปิดตลาดในแดนลบ 2 สัปดาห์ติดต่อกัน ในช่วงปลายสัปดาห์ดัชนีมีการ rebound และมีการฟื้นตัวขึ้นจากช่วงต้นสัปดาห์ แต่ก็ยังมีการขยับและปรับตัวขึ้นได้ไม่มากนัก ทั้งนี้แนะนำให้จับตาดูว่าดัชนีจะสามารถขยับหรือปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น เหนือระดับสูงสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมา คือบริเวณ 920 จุดได้หรือไม่ หากดัชนีขยับหรือปรับตัวขึ้นไปยืนหรือทดสอบในส่วนของระดับดังกล่าวได้ จะทำให้แนวโน้มหรือโมเมนตัมเชิงลบลดลง และดัชนีอาจจะมีลักษณะของการเคลื่อนไหวหรือแกว่งตัวออกด้านข้าง อย่างไรก็ตามเนื่องจากก่อนหน้านี้ทิศทางหรือโมเมนตัมของตัว SET50 Index Future ยังคงเป็นลบ แนะนำในส่วนของการเข้าซื้ออาจจะรอราคาปรับฐานหรืออ่อนตัวลงมาเข้าใกล้แนวรับบริเวณ 884 จุด ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมา หากยืนไม่อยู่ทิศทางหรือโมเมนตัม อาจจะเป็นลบ ดังเดิม และดัชนีอาจจะมีการปรับฐานหรืออ่อนตัวลงต่อ ประเมินแนวรับถัดไปบริเวณ 1,663 จุด ซึ่งเคยเป็นระดับสูงสุดของช่วงวันที่ 9 เมษายน วันที่ 9 มีนาคมที่ผ่านมา และจะเป็นกรอบหรือเป็น channel ด้านล่าง ซึ่งมองว่าหากราคาพักฐานหรือปรับฐานลงมาที่ระดับดังกล่าว อาจเกิดการ rebound หรือดีดตัวขึ้นของราคาทองคำของราคา SET50 Index Future อีกครั้ง แต่อย่างไรก็ตามหากดัชนีอ่อนตัวไม่หลุดแนวรับแรกบริเวณ 884 จุด ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมา ประเมินว่าดัชนีน่าจะพยายามทรงตัวรักษาระดับไว้ และยังมีโอกาส rebound หรือดีดตัวขึ้นทดสอบกรอบแนวต้านด้านบน ในโซน 1,920 ถึง 1,939 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ทั้งนี้หากดัชนี S50M20 ขยับหรือปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นบริเวณ 939 จุด ซึ่งเคยเป็นระดับสูงสุดของวันที่ 5 มีนาคม หากยังไม่สามารถผ่านได้แนะนำเสี่ยงเปิดสถานะขาย เพื่อเล่นสั้นจากการแกว่งตัวของราคาในช่วงนี้ ในส่วนของปัจจัยที่ยังคงต้องจับตาในสัปดาห์หน้า แนะนำให้นักลงทุนจับตาถึงความเสี่ยงของสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในระลอกที่ 2 รวมทั้งจับตาการรับมือของประเทศต่างๆ ว่าจะมีมาตรการการควบคุมการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างไร นอกจากนี้อาจจับตาในส่วนของการพัฒนาของวัคซีน และความคืบหน้าในส่วนของยาแก้ การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งหากมีพัฒนาการที่ดีขึ้น ก็จะส่งผลต่อทิศทางราคาทองคำและ SET50 Index Future ด้วยเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ประเด็นสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนที่มีความร้อนแรงมากยิ่งขึ้น ถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตลาดเงินตลาดทุน ทั้งราคาทองคำและ SET50 Index Future สำหรับสัปดาห์หน้าจะมีการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.แม้มีการคาดการณ์ว่าจะตรึงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับเดิมคือ 0.5% แต่ก็มีการคาดการณ์ว่าจะมีการส่งสัญญาณเกี่ยวกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในช่วงปลายปีที่เหลือ ดังนั้นประเด็นดังกล่าวอาจส่งผลต่อทิศทางค่าเงินบาทได้เช่นกัน อย่างไรก็ตามสำหรับสัปดาห์นี้ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ และขอให้ติดตามการเคลื่อนไหวและโชคดีในการลงทุนสำหรับสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ